สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาชวน เพื่อนๆนะคะทำ ผัดพริกแกงหมูใส่มะเขือนะคะ ค่ะอันนี้มะเขือเราก็หั่นแช่น้ำเกลือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็มีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ มีใบมะกรูดนะคะ ค่ะแล้วก็มีพริกแกงนะคะ นี่จะเป็นแบบพริกแกงใต้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็เอาพริกแกงลงผัดก่อนเลยนะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ค่ะเมื่อพริกแกงมีกลิ่นหอมส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะแล้วก็จะเอาหมูลงผัดเลย ค่ะแล้วก็จะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ค่ะหมูสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลย ค่ะถ้าน้ำมันแห้งไปนะคะเราสามารถเติมน้ำได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะก็มีน้ำมันหอยนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะค่ะค่ะน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้มะเขือก็สุกแล้วนะคะก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเมนูหมูผัดพริกแกงใส่มะเขือนะคะ ค่ะเป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะซึ่งเป็นที่เราใช้นะคะก็จะใช้แบบพริกแกงใต้นะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็ สามารถเอาไปทำตามดูได้นะคะ ค่ะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะค่ะ อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะขออนุญาตไปหม่ำก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ